ก็ยืนชมแดดไปก่อน ต่อไปเป็นประเภทหญิงนะครับ
รางวัลชนะเลิศ รายการวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร มหนึ่ง มสองชาย ได้แก่ คณะสีฟ้าค่ะ เด็กชายสุภโชคหลอดเงินค่ะ เด็กชายจิรภาสบุญรอง เด็กชายธนายุทธพงธา เด็กชายสุรวัฒน์บุญสุข รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่คณะสีแสดค่ะ
กล้องไม่โดนบีบีตรงไหนวะ
เด็กชายธนพลแดงเหลือง เด็กชายณัฐกรโยกุภา เด็กชายอภิสิทธิ์สำเนียงนวล เด็กชายเจษดาชูสังวาน รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่คณะสีม่วง
ไม่ชัดอ่ะ โอ้ยแม่กู
เด็กชายธนพงษ์
ซูมไหมขวัญ
ชนะชัย
ซูมหน่อยกูทำมาเป็น
เด็กชายวรัตน์เทียมคุณ เด็กชายแอนโทนีชากุลซามารา
ซูมทีหนึ่งมันก็ไปเลยเลยเลยเนี่ยมึงดูที่ล่ะ
และเด็กชายภูมิพันธ์นินชานเดชค่ะ
เออเออเออเนี่ย ก็นี่แหละ
นักกีฬาขึ้นที่แท่นรับรางวัลทุกคนเลยนะคะ
สี่สามสองหนึ่ง
ภาพร่วม
ขึ้นมามาขึ้นมาครับ เออ ดีมาก สวยครับ ยิ้มหน่อยครับ ผู้ชนะอย่ายืนหน้าสลดสิครับ
ก่อนเอาไหม
ตกหลายวิชาก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เอาเหรียญทองไปก่อน
รายการต่อไปค่ะ
เรียนเชิญคุณครูพิสมัยออก
ขอเรียนเชิญคุณครูมอบเกียรติบัตรรายการต่อไปนะคะ วิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรมหนึ่งมสองหญิง รางวัลชนะเลิศ ได้แก่คณะสีแดงค่ะ ประกอบไปด้วยเด็กหญิงอนันตลักษณ์สมบูรณ์เด็กหญิงนีนภัสสืบสายพงศ์เด็กหญิงสุวีรยาผู้กลางเด็กหญิงกิติมาทองไทยรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคณะสีชมพูค่ะ
หนูว่าเลย อีฟ้าน่ารักมากเลย
เด็กหญิงจิรัชยาสุขตา เด็กหญิงเพชรไพลินจรัสสุขชินสอนเด็กหญิงชยานีลุงศรีและเด็กหญิงช่อผกาบุญรอง และรองชนะเลิศอันดับสองคณะสีเขียวค่ะ เด็กหญิงรัตยากรประจำ เด็กหญิงเจนจิรากระดาทน และเด็กหญิงอุมาหงทอง เด็กหญิงทักษพรงามบุญดี ขอได้รับเกียรติจากคุณครูร่วมถ่ายภาพกับนักกีฬาทั้งสามคณะสีนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาของเราเก่งมากๆเลยทีเดียวค่ะ
แม่งคือโดนแท้ คนเดียวเลยนะ
โอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณคุณครูพิสมัยงามเจริญ ค่ะ
ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับทัพนักกีฬาวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร มสาม มสี่ชายค่ะ
รอก่อนนะครับ ให้วิ่งก่อนนะครับ ให้วิ่งก่อนครับ รอก่อนครับ ไม่งั้นนักกีฬาเป็นแดดเดียวแน่นอนครับ นักกีฬายืนรอนานแล้วครับ
ยี่หวาเหมือนคลื่นเลย
พร้อมครับ
คลื่นเลย ฮะเหมือนคลื่นเลย
สี่คูณร้อยเมตรหญิงครับ มห้าหก ไปแล้วครับ ห้าหก ผู้ชราภาพแบบบ้านบางแค โอ้โห สีแสดครับท่านผู้ชมครับ วิ่งผ่านหน้าแต่เชียร์สีฟ้า สีฟ้าไม่เชียร์สี